โอเคได้มา
เลโฮโฮโฮ
โอเค
อาฮะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงที่มาของวิชาดาราศาสตร์ครับคุณจอร์จ
อ๋อเป็นวิธีการที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราเป็นดาราใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมวิชาดาราศาสตร์คือวิชาที่จะทำให้เราสามารถเรียนรู้การเป็นดาราหรือซุปเปอร์สตาร์ได้ครับคุณจอร์จ
โอ้โห
แหมมึงแก้สิครับ
เอาเหรอ
อย่า
มึงสิครับต้องแก้
เลยฮะ
ไม่ใช่กู
ลืมไปมึงเสี่ยงตามแล้วเองขออภัยดาราศาสตร์คือวิชาที่เกี่ยวกับดาวและวัตถุท้องฟ้าอื่นๆฮะรวมทั้งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้นฮะเช่นดาวหางดาวตกเป็นต้นครับผมจึงถือได้ว่าดาราศาสตร์เป็นวิชาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยครับผม
อ๋อเพราะว่าอยู่มามากกว่าโลกมนุษย์ของเราซะอีก
ครับผมเป็นวิชาที่เก่าแก่ที่สุด
อ่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าชนเผ่าซูเมเรียนนะฮะเมื่อราว
นะ
4,000 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยนั้นเป็นเผ่าแรกที่สักการะดวงอาทิตย์จนมาถึงสมัยของฟาโรห์ อัคเฮนตัน
ใคร กันเนี่ยตอนตั้งชื่อโดนต่อยฮะฟาโลอัก
คือ
แทนตันทำไม อะยังไง
มันดูยากนะฟาโรห์ อัคเฮนตัน
โอเคอ่ะ
อันเนี้ยผมเล่นท่านบ่อยครับท่านจะยิงมูกเขียวๆแล้วก็เปิดล็อกได้นะ
เฮ้อ เฮ้อจิ้วว้าวตลอดนะกูเล่นเนี่ยอ่ะมาฮะ
อ่ะ ก็ทรงถือดวงอาทิตย์เป็นเทพเจ้าเช่นเดียวกับชนเผ่าอินคามาเกมนี้ฉัน
ชนเผ่าเนี่ย
ฉันก็รู
ก็รู้
้
ว่าจะต้องลงเอยอย่าง
ไอ้ นั่นวงดนตรี
ไม่ใช่
และเผ่า
ชนเผ่าอินคาคือชนเผ่าที่ไม่เคยออกจากรถยนต์เลยทั้งชีวิตนะ
เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าอินคา
แล้วถ้าชนเผ่าเอาคาล่ะครับ
ฮะก็จะอยู่นอกรถตลอดเวลา
อันนั้นจะไม่ขึ้นรถ
อ๋ออันนั้นคือจะออกได้
เลย
อันนั้นไม่ขึ้นรถจะมีแต่มอไซค์
ไม่ขึ้นรถ อ๋อ
อ่ะ
เอามา
และชนเผ่าเอสเท็กนะครับ ชนเผ่าแอสเท็กจึงเป็นสาเหตุ
ชนเผ่านี้อยู่แต่ในเทค
แอสเท็ก
เอาไปวะ
จึงเป็นสาเหตุให้มีการสังเกตท้องฟ้าดวงดาวและปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นับตั้งแต่นั้นมาครับคุณปลื้ม
คนในสมัยก่อนนะครับเชื่อว่าดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยอยู่ห่างจากโลกเป็นระยะทางเท่าๆกันเนื่องจากมีดาวอยู่เป็นจำนวนมากครับจึงมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มๆและวาดภาพว่าเป็นรูปคนสัตว์สิ่งของไปต่างๆนานาฮะ
อ๋อเนี่ยดาวไถอะไรพวกนี้
ตามความเชื่อของเขาและวิถีชีวิตนะฮะซึ่งมีการบันทึกกันต่อๆมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเลยทีเดียวฮะ ครับผมและจะมีเรื่องเล่าที่เป็นความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่ตายไปก็กลายเป็นกลุ่มดาวต่างๆบนท้องฟ้าฮะเป็นนิทานเล่าสืบต่อมาเช่นนิทานกลุ่มดาวสิงโตเรื่องนี้นี่
เดี๋ยวมึงลองนึกภาพความเป็นจริงดิ
อะไรฮะ ทำไมฮะ
พอมึงตายใช่ไหมสมมติมึงโดนรถชนตาย มึงลอยเข้าไปหาดวงดาวใช่ไหมดวงดาวแม่งคือดาวเคราะห์ที่ระเบิดนอกจากกูโดนรถชนแล้วกูแม่งไปโดนระเบิดอีก
ตายซ้ำตายซ้อน
หรือ ในบ้านเราก็มีเรื่องดาวลูกไก่
เอาวันนี้ก่อนนิทานกลุ่มดาวสิงโตฮะ
อ่ะ
เรื่องมีอยู่ว่ามีสิงโตตัวหนึ่งฮะออกล่าเหยื่อ และมารบกวนชาวบ้านนะจนเฮอร์คิวลิสที่เป็นเทพจอมพลังเนี่ยต้องเดินทางมาปราบแต่เพราะสิงโตตัวนั้นเนี่ยหนังหนาฟันแทงไม่เข้าจึงถูกฆ่าด้วยการล็อกคอคอหักตาย
อ๋อ อ๋ อ อ่ะ อ๋อเฮอร์คิวลิสก็แรงเยอะ
เขาแรงเยอะจากนั้นเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็ถลกหนังแล้วเอามาทำเครื่องแต่งกายฮะนี่อันนี้คือที่มาของกลุ่มดาวสิงโต
อ๋อและเทพธิดาแห่งดวงจันทร์รู้สึกยกย่องสิงโตตัวนั้นนะฮะที่กล้าสู้กับเฮอร์คิวลิสทั้งที่ใครๆเนี่ยก็รู้ว่าสิงโตเนี่ยแพ้ชัวร์
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบ เหมือนกูไปสู้กับไอ้เมื่อกี้ ไอ้เด็กอะใช่ไหมคือยังไงก็รู้ว่าเฮอร์คิวลิสมันชนะ
ใช่ อ่ะใช่
เด็กไหนวะ
เด็กหมาทับทิม เป็นชิวาว่าตัวหนึ่ง
นั่นแหละฮะ
จึงได้นำสิงโตขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเพื่อเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวจักรราศีแต่สิงโตตัวนั้นกลัวเฮอร์คิวลิสมากครับเลยหันหน้าหนีกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสตลอดเวลา
อ้าว
คือถ้ามองภาพเนี่ยไอ้สิงโตมันจะหันหน้า หันตูดให้เฮอร์คิวลิสคือสิงโตมันจะเป็นเกย์ส่วน
อ๋อ ใช่เหรอมันกลัว
กูเปรียบเทียบให้คนเข้าใจง่ายๆ
อ๋อ มันกลัวมันกลัวนะฮะโอเคต่อมานะครับ องค์การดาราศาสตร์สากลกำหนดมาตรฐานเดียวกันโดยแบ่งกลุ่มดาวบนท้องฟ้าออกเป็น 88 กลุ่มครับและมีชื่อเรียกให้เหมือนกันตามแบบยุโรปครับคุณจอร์จ
ส่วนกลุ่มมึง
ส่วนกลุ่มดาวจากราศีหรือโซดิแอกนะฮะเป็นกลุ่มดาวฤกษ์12 กลุ่มฮะที่จะปรากฏในช่วงที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาครบ1 ปีโดยมีนิทานเกี่ยวกับสคริปต์หายไอ้ฟัด
ไม่ ไม่มี
อ๋อมันถั่วเอ้ย เอาใหม่ฮะที่จะปรากฏในช่วงที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาครบรอบ1 ปีฮะและนี่นะครับก็คือที่มาของดาราศาสตร์ที่เอาไว้สร้างซุปเปอร์สตาร์ครับคุณจอร์จ
อ๋อ <laughs>
แก้แล้วแก้แล้วต้องแก้ต้องแก้แล้ว
ไม่แก้จะเก๊ก
เฮ้ยไม่เอาต้องแก้ไอ้สัสแก้สิแก้ก่อน
กูเก๊ก กูเก๊ก
ไม่แก้ปิดไม่ได้
ไม่ต้องแก้กูเก๊ก
กูอ่านใหม่ก็ได้ไอ้ฝัดและนี่ก็คือที่มาของดาราศาสตร์วิชาเกี่ยวกับดาวครับมึงจอร์จ มึง
เก๊กเก๊ก
ไม่แก้จริงอะมึงแก้
กูเก๊ก
โอ๊ยเหนื่อย เสร็จสักที
เด็กนี่
5 ที ไป กลับมา